สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อภิญญาร้อยแปด ข่าวข้น คนเขมร กุนขแมร์ จับมัดรวมในคลิปเดียว วันนี้เราจะมาพบกับ ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์แรกของระบอบฮุนเซน ต่อความสำเร็จในการปกครองกัมพูชามาเต็ม สามสิบแปด ปี เราจะได้เห็นถึงการย้อนรอยบางอย่างที่จะกลับไปสู่ในความยิ่งใหญ่ของระบอบสีหนุในอดีต สีหนุได้มีการสร้างโอลิมปิกสเตเดียมเพื่อที่จะจัดมหกรรมกีฬาระดับภูมิภาคคือกีฬาแหลมทองในขณะนั้น จะได้เห็นว่าสมเด็จฮุนเซนเองเนี่ยก็ได้ใช้วิธีการเดียวกับอดีตกษัตริย์กัมพูชาในสมัยที่เป็นประมุขแห่งรัฐและถูกเรียกว่าระบอบสีหนุในอดีต ซึ่งเกี่ยวกับการสร้างโอลิมปิกสเตเดียมของสีหนุอย่างเร่งด่วนในปี หนึ่งเก้าหกสาม โดยมีสถาปัตยกรคู่ขวัญคือวานโมริวัน ผู้ที่วางผังเมืองทั้งหมดของพนมเปญในเวลานั้น และได้ก่อสร้างโอลิมปิกสเตเดียมขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นแลนด์มาร์คของประเทศในทันที แต่ฮุนเซนก็ใช้ระยะเวลายาวนานในการสร้างโอลิมปิกแห่งใหม่ที่รู้จักกันในชื่อว่ามรดกเดโช ด้วยวิธีการที่แตกต่างไปจากสมเด็จสีหนุ สมเด็จสีหนุเนี่ยได้สร้างโอลิมปิกสเตเดียมตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสาม มุ่งหมายว่าจะจัดกีฬาแหลมทอง แต่เผอิญไม่สามารถจะจัดได้เนื่องจากมีข้อพิพาทกับไทย ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งมหกรรมกีฬาประเภทนี้ ร่วมกับอีกสี่ประเทศณขณะนั้น การที่กัมพูชามีข้อพิพาทกับไทยก็คือกรณีปราสาทเขาพระวิหาร เมื่อมาถึงตอนนี้ก็คือกัมพูชาจึงแบนตัวเองไม่จัดมหกรรมกีฬาแห่งภูมิภาคหรือกีฬาแหลมทองขณะนั้น และใช้โอลิมปิกสเตเดียมแห่งนี้เป็นที่ต้อนรับทูตานุทูตหรือประมุขของชาติต่างๆในการมาเยือนกัมพูชา ทีนี้พอถอนตัวจากมหกรรมกีฬาแหลมทองไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นบทบาทของโอลิมปิกสเตเดียมก็ส่อให้เห็นถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของของผลกระทบอย่างใหญ่หลวงในการสร้างโอลิมปิกสเตเดียมครั้งนั้น คือทำให้เศรษฐกิจของระบอบสีหนุเนี่ยย่ำแย่ ต่อมาก็ล้มคลืน ปัญหาเหล่านั้นล้วนแต่มาจากการคอร์รัปชันอย่างหนัก เรากลับมาดูสนามกีฬาแห่งชาติกัมพูชา มรดกเดโช เรียกว่าเป็นของขวัญจากจีน โดยทุนทั้งหมดที่สร้าง การออกแบบก่อสร้างนั้นเป็นลักษณะเรือสำเภาผสมศิลปะนครวัด ซึ่งกล่าวว่าเป็นอารยธรรมระหว่างสองประเทศคือสนามกีฬาแห่งชาติมรดกเดโชเนี่ยได้สร้างขึ้นโดยรัฐบาลจีนที่ใช้มูลค่าของการลงทุนไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ ห้าพัน กว่าล้านบาท เพื่อที่จะให้ทางกัมพูชาเนี่ย สามารถใช้ในการแข่งขันกีฬาซีเกมในธันวาคมที่ผ่านมากัมพูชาก็ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าสารบองหรือว่าทดลองในการเปิดกีฬาแห่งชาติของประเทศเป็นครั้งแรกของสนามแห่งนี้ มรดกเดโชพหุกีฬาสถานแห่งชาติของกัมพูชาเนี่ยที่มีความจุถึง หกหมื่น ที่นั่ง จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของระบอบฮุนเซนสักเพียงใด วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลายอย่างอันคล้ายคลึงกับอดีตในสมัย
ประมุขแห่งรัฐนโรดมสีหนุ
เมื่อดำริที่จะใช้สนามกีฬาแห่งชาติโอลิมปิกมาเปิดมหกรรมกีฬาแหลมทองนั้นก็เกิดปมพิพาทกับไทยประเด็นเรื่องเขาพระวิหารพอดี จึงทำให้คลาดและประกาศถอนตัวจากการเป็นเจ้าภาพไปในที่สุดโอลิมปิกสเตเดียมที่สร้างออกมาอย่างอลังการงานยักษ์แล้วก็ใช้งบประมาณมากมายในครานั้น หลังจากนั้นไม่นานพิษเศรษฐกิจก็ได้พังภาพให้กับระบอบของสีหนุที่ปกครองเวลานั้น จึงกลายเป็นเหมือนสุสานฝังตัวเอง อยากให้จับตานะคะว่าแนวคิดตั้งแต่ยุคของสีหนุราชที่ผ่านมานะคะ โดยใช้สัญลักษณ์ของโอลิมปิกสเตเดียมเพื่อผสมผสานหรือว่าเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ในระบบปกครองของตน แต่มีข้อหนึ่งนะคะที่เราได้เห็นจากความสำเร็จของสีหนุในตอนนั้นเนี่ยคือเขามีการวางระบบผังเมืองอะไรต่างๆได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอลิมปิกสเตเดียมหรือแม้แต่การสร้างบ้านพักนักกีฬา สถาปนิกวานโมลิวานนี่ก็ได้วางผังเมืองอย่างดีมาก โดยสร้างสิ่งที่เรียกว่าตึกขาว เขมรเรียกว่าโบแดง การสร้าง White Building ขนาดนั้นเนี่ยสวยงามมาก และมุ่งหมายจริงๆว่าจะเป็นบ้านพักนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดในภูมิภาคที่มีการก่อสร้างขึ้นมาแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้ใช้ในโอกาสนั้น ไว้โบแดงทุกวันนี้ก็ถูกทุบทิ้ง ทำให้สิ่งต่างๆที่สีหนุสร้างไว้เนี่ยได้กลายเป็นมรดกแห่งความหลัง ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยแม้แต่โอลิมปิกสเตเดียมเองตั้งแต่ที่ฮุนเซนเข้ามาเป็นผู้นำตั้งแต่ก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในการเลือกตั้งครั้งที่สอง ก็ปรากฏว่าฮุนเซนเนี่ยได้ปล่อยเช่าที่ดินสัมปทานเหล่านั้นไปให้แก่ชาติต่างๆ ทั้งจีนทั้งเกาหลีจนในที่สุดทุกวันนี้เนี่ยโอลิมปิกสเตเดียมเนี่ยไม่สามารถจัดมหกรรมกีฬาใหญ่ๆได้เลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ทางกัมพูชาจึงไม่ได้ใช้สนามแห่งนี้เป็นสนาม support ด้านการแข่งขันกีฬาอีกต่อไป ก็เท่ากับว่าฮุนเซนเนี่ยได้แสดงศักยานุพลหรือแสนยานุภาพของตัวเองเนี่ยที่จะข่มระบอบดั้งเดิมของสีหนุทั้งหมด และน่าเจ็บใจอย่างที่สุดก็คือว่าการข่มของฮุนเซนในครั้งนี้เนี่ยก็กลับไปโยงเอาจีนเข้ามาช่วยเหลือตัวเองทั้งหมดในการสร้างมรดกเดโช ทั้งๆที่ในยุคของสีหนุเนี่ยได้สยบยอมต่อจีนตลอดมาและตนเองแทบจะไม่ได้อะไรจากผลประโยชน์ทางการเมืองที่ได้จากจีนเลยแม้แต่น้อย นอกจากราชสำนักของนโรดม รวมทั้งกษัตริย์องค์ปัจจุบันอยู่ภายใต้ระบอบการนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยสีจิ้นผิง ที่จะต้องมีการแสดงการจิ้มกล้องเสมอๆในการที่จะไปเยือน แม้แต่กระทั่งกรณีที่ ราชสำนักกัมพูชาเนี่ยจะแสดงความเสียใจร่วมกับกรณีที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองได้สิ้นพระชนม์ราชสำนักกัมโพชก็ไม่ได้เสด็จไปคือคิงนโรดมสีหมุนีเนี่ยไม่ได้เสด็จไปเคารพพิธีศพดังกล่าวแต่กลับเสด็จประพาสสาธารณรัฐประชาชนจีนในมณฑลสำคัญสำคัญต่างๆและครั้งนั้นก็ได้มีการออกข่าวในตะวันตกว่าพระบาทสมเด็จนโรดมสีหมุนีนาถเนี่ยทรงพระประชวรต้องเสด็จไปที่ประเทศจีนแต่ในที่สุดก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีพระพลานามัยดีและได้เสด็จประพาสท่องเที่ยวไปตามมณฑลต่างๆของจีนและนี่คือการประกาศศักดานุพลหรือแสนยานุภาพของสมเด็จฮุนเซนอย่างแท้จริงณปัจจุบันเมื่อได้เกิดประเด็นข้อพิพาทกุนขแมร์และมวยไทยแล้ว เราก็จะเห็นว่านี่อาจไม่ได้เป็นการซ้ำรอยในอดีตที่เคยเกิดขึ้นกรณีที่กัมพูชาต้องถอนตัวไปในมหกรรมกีฬาแหลมทองกัมพูชาไม่ได้ถอนตัวมหกรรมกีฬาซีเกมในปีนี้เหมือนเช่นที่เสียนุปี หนึ่งเก้าหกสี่ มีหลายอย่างที่สอให้เห็นว่าแม้จะใช้เงินหรืองบประมาณมหาศาลของตัวเองแต่ในระบอบของสีหนุมีขั้นตอนในการวางผังเมืองอะไรต่างๆได้อย่างดีแต่ครั้งนี้เนี่ยระบอบของฮุนเซนที่เดินทุกอย่างด้วยนอมินีคือมีออกยาฝ่ายต่างๆเป็นผู้รับเหมาและก่อสร้างไม่ว่าจะการก่อสร้างหมู่บ้านนักกีฬาหรือใดๆก็ตามเนี่ยปรากฏว่าพิษจากโควิด สิบเก้า และพิษจากจีนที่เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาได้สอให้เห็นแล้วมาตั้งแต่ที่เมืองสีหนุกลายเป็นเมืองร้างและยังได้ลามไหลมาถึงกรุงพนมเปญณขณะนี้เนี่ยหมู่บ้านนักกีฬาของกัมพูชาที่มีแนวโน้มว่าจะสร้างไม่ทันดูเหมือนทุกอย่างที่ถดถอยทางด้านเศรษฐกิจส่อแววหมู่บ้านนักกีฬาก่อสร้างมาด้วยตัวเองโดยที่จีนไม่ได้สนับสนุนและทำให้นั้นเป็นส่วนที่เผยให้เห็นถึงหลุมดำในระบอบของฮุนเซนอย่างแท้จริง ระบอบของฮุนเซนที่ขับเคลื่อนโดยบรรดาออกยานอมินีต่างๆมีการคอร์รัปชันอย่างมโหฬารคือต้องไม่ลืมนะคะว่าระบอบของสีหนุที่ เกิดปัญหาจนกระทั่งเกิดการรัฐประหารในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยโดยเอ่อนายพลลอนนอนเนี่ยความล่มสลายตรงนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากระบอบคอร์รัปชันอย่างแท้จริงการคอร์รัปชันของพวกพ้องในสีหนุราชเนี่ยมันมากมายมหาศาลและส่งผลให้เกิดพิษเศรษฐกิจจากการใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายในการที่จะพยายามโอ้อวดในความพยายามที่จะแสดงศักยานุพลหรือแสนยานุภาพของผู้นำในครั้งนั้นและครั้งนี้เองก็เช่นกันฮุนเซนเองเนี่ยเป็นผู้ที่ริเริ่มหวังที่จะได้มาซึ่งพหุกีฬาสถานอันยิ่งใหญ่มรดกเดโชแต่ทว่าในสิ่งที่ตนเองต้องเป็นผู้บริหารนั้นเราจะเห็นว่าระบอบฮุนเซนไม่ได้ขับเคลื่อนประเทศด้วยลักษณะที่
ปกติ
ระบอบฮุนเซนได้ขับเคลื่อนประเทศในลักษณะที่เป็นการปกครองแบบพิเศษความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นต่อกรณีของการเป็นเจ้าภาพมหกรรมซีเกมครั้งนี้ สิ่งเดียวที่ทำให้คนเขมรรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ในขณะนี้คือคำว่ากุนขแมร์เท่านั้น แต่ในเรื่องของอื่นๆ ในเรื่องของความพร้อมในพิธีการการจัดการ รวมทั้งศักยภาพนักกีฬาของกัมพูชาในประเภทต่างๆ เมื่อเทียบกับยุคสีหนุแล้ว นับว่าอ่อนแอและน่าเป็นห่วงอย่างมาก เราจะได้เห็นเลยว่าระบอบคอร์รัปชันต่างๆของกัมพูชาเนี่ยได้ทำให้วงการกีฬาของกัมพูชาเนี่ยถดถอยแม้ครั้งนี้จะมีความพยายามที่จะผลักดันอย่างมากที่สุดครั้งหนึ่งในฐานะที่ประเทศเป็นเจ้าภาพก็ตาม แต่ด้วยเม็ดเงินด้วยลักษณะของการบริหารที่อยู่ภายใต้การปกครองอันพิเศษแบบนี้ทำให้ทุกหน่วยงานทุกแวดวงของเขมรมีความอ่อนแออย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความพร้อมของบ้านพักนักกีฬาที่ส่อแววให้เห็นว่าอาจจะสร้างความอับอายให้กับกัมพูชาครั้งใหญ่ เราจะมาดูกันต่อไปนะคะว่าภาคต่อไปของสมเด็จฮุนเซนหลังจากการจัดมหกรรมซีเกมครั้งนี้มันจะเหมือนกับกงล้อในอดีตที่ตามมาหลอกหลอนฮุนเซนเช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในสมัยระบอบสีหนุราช และสิ่งนั้นก็คือระบอบคอร์รัปชันที่เผยเห็นถึงความอ่อนแอและพิษเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นตามมาและทำให้ระบอบฮุนเซนกำลังจะเผชิญหน้ากับวิบากกรรมต่อการปกครองแบบระบอบเดียวที่ยาวนาน เรามาดูกันว่าซีเกม สองพันยี่สิบสาม จะส่งผลต่อฮุนเซนเอฟเฟกต์เพียงใดนะคะ เพราะว่าตอนนี้พิษเศรษฐกิจซึ่งกัมพูชาเคยอยู่รอดมาตลอดด้วยท่อน้ำเลี้ยงของจีนยุคสีจิ้นผิงนั้น โดยเฉพาะนอมินีของระบอบฮุนเซนมากมายที่ประสบหายนะอยู่ขณะนี้นะคะ กรณีฮุนเซนซีเกม สองพันยี่สิบสาม เราอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ตามมา และนี่คืออภิญญาร้อยแปด